รายการนี้เหมาะกับคนทุกวัย
ดอกไม้อีกแล้วครับ ชวนชมต้นแรกในชีวิตของผมคนป่าซาไกล เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในยุคสมัยที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมกับมีนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปีออกมา ตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด ก็เลยไปทำสกู๊ปประเด็นเนี้ยนะครับ ก็คือประเด็นเรียนฟรี สิบห้า ปี ที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ผู้อำนวยการโรงเรียนที่ผมไปทำสกู๊ปเนี่ยก็คือพี่ยานวิทย์นะครับ ก็ไปหลายวัน แล้วก็ไปที่บ้านของผอ.ยานวิทย์ด้วย หลังบ้านของผอ.ยานวิทย์นี่แกปลูกแกเลี้ยงชวนชมไว้เยอะมากครับ วันที่ผมทำงานเสร็จแล้วกลับกรุงเทพเนี่ย ผอ.ยานวิทย์พี่วิทย์เนี่ยก็เลยให้ชวนชมมาสองต้น เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ ตอนนั้นผมก็พักอาศัยอยู่ที่คอนโด แสงอะไรก็ไม่มีละครับ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้มากนักเกี่ยวกับการเลี้ยงไม้โดยเฉพาะชวนชม ก็เลยเข้าใจว่า ชวนชมเนี่ยหรือว่าต้นไม้เนี่ยถ้าเราให้น้ำมันมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ก็มันจะเจริญเติบโต ที่ไหนได้ ชวนชมต้นหนึ่งก็ ต้องเน่าตายไป แต่นั่นก็เป็นจุด เริ่มต้นนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยศึกษาการเลี้ยงชวนชมอย่างจริงจัง ก็เลยทำให้ต้นนี้รอดมาได้ละครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็เก้าปีเข้าไปแล้ว เป็นตอฮอลแลนด์แต่ว่าน้องชายผมเขาเอาไม้สีมาเสียบ ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ เป็นชื่ออะไรนะฮะ เห็นว่าเขามีดอกที่ สวยงาม ก็ชอบครับ กิ่งของเขาเนี่ย จะยื่นไปหาแสงนะครับ อันเนื่องจากว่าจุดที่ผมตั้งไว้เนี่ยจะได้รับแสงเช้าเพียงครึ่งวันเท่านั้น แล้วก็จะต้องตัดทดอีกสักมีดละครับ ถึงจะได้ทรงพุ่มที่ ดูดีกว่านี้ ที่ผมชอบก็เป็นโขดของเขาเนี่ยแหละครับ มันเหมือนเป็น ปรีของไม้ใหญ่ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอายุ หลายปีแล้วด้วย เมื่อวานผมไปส่งไม้ให้พี่ อนบนะฮะที่ชนะประมูล เอ ห้า แต่ว่าไปถึงไปรษณีย์เนี่ยผมต้องอุ้มชวนชมกลับ เพราะว่า เขาปิด วันหยุดราชการนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมก็จะออกไปส่งให้ใหม่ พร้อมกับไม้ของ คุณยายวรนาถ แล้วก็ ไม้ของคุณวีระที่จังหวัดตรังด้วยนะครับ ส่วนพี่อนุศักดิ์ที่จังหวัดหนองคายเนี่ย ผมขอเป็นพรุ่งนี้ถึงจะส่งให้นะครับ เพราะว่าผมต้องไปที่ไปรษณีย์เพื่อที่จะไปซื้อลังใหญ่ก่อน แล้วก็จะทำการแพ็ค ภายในคืนนี้หรือพรุ่งนี้เช้า แล้วก็รีบไปส่งให้ท่าน ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนไม้จากสวนของพี่ตู่หนองจอกนะครับ ส่วนรายการอื่นๆก็เดี๋ยวมีออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งรายการชวนชมต้นโปรด ชวนชมเทคนิค ชวนชมชวนซื้อ รวมทั้งรายการของน้องผู้ผาเทวดาตัวน้อยด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องพัฒนาการ รายการเด็ก ก็มีให้รับชมมากมาย ยังไงก็ตามกันได้นะครับ